มุชิมุชิสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกม แต่ว่าจะมาทำเป็น how to กันบ้างนะฮะ รู้สึกว่าอยากทำ how to <laughs> เอ่อวันนี้จะมาสอนวาด ไม่รู้วาดดิเขาเรียกอะไรไม่รู้อะ แต่ว่าจะวาดต้นไม้แหละฮะ จะวาดเป็นเอ่อสอนวาดฉากหลัง เออ background เออใช่ใช่อืม อ่ะฮะ มาเริ่มจากต้นไม้กันก่อนนะฮะ เอ่อที่มาสอนวาดเป็นแบบนี้ฮะ เพราะว่า ผมนั้นตัดเส้นไม่เก่ง ร่างรูปไม่เก่ง นะ อืมเอาง่ายๆเนี่ย ทุกรูปที่ตัดที่ผมตัดเส้นเนี่ย คือไม่ไม่ไม่ได้กด save เลยฮะ เนี่ย ไม่ได้กด save เลย <laughs> ทุกรูปที่ตัดเส้น โอ้ยมันเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> โอเค มาถึงกับการวาดฉากหลังนะฮะ ขั้นแรกเราให้ใช้ bucket นะ เทสี อาสีอะไรที่ก็ได้ที่มันนวลๆหน่อยอะ สีเนี้ย โอเค แล้วสีที่มันอ่อนๆกว่านี้ดีกว่า อ่า นี่นี่สีนี้ โอเคนะฮะ แล้วก็ไปที่ สร้างอีก layer หนึ่งนะฮะ แล้วก็ใช้ water หรือว่าจะเป็น brush ก็ได้ brush นี่มันจะ อ่าเดี๋ยวขอดูก่อน brush นี่สีโปสเตอร์อะฮะ โอ้ ปิดไอ้ layer หลังไปก่อนก็ได้นะ จริงๆไอ้ layer นี้มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่มันช่วยให้ ให้แบบ พื้นหลังของเราไม่มี ไม่มียังไงอะไม่มีแบบ รอยโป่งขาวๆว่าถ้าเรา save เป็นไฟล์ เอ็น พี จี อย่างเงี้ย มันจะได้ มันจะได้ไม่มีรอย รอยสีขาวๆออกมา อืม โอเค จะสังเกตในคลิป Speed Paint ที่ผ่านๆมานะคะว่าผมยังไม่ใช้ brush เลย นะ เพราะ brush มัน โอ้ มันแปลกๆนะฮะ ผมเห็นในคลิปคนอื่นเขาส่วนใหญ่อะส่วนมากนะเขาจะใช้ brush กัน แต่ผมไม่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 ค่อยใช้เท่าไหร่ ใช้แต่ water อะสองอันเนี้ยฮะ อันนี้คือเป็นสี่เหลี่ยม เอาเอาไว้สร้างพวกตึกอะไรอย่างเงี้ย วิธีทำให้เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยฮะ เลือกฟังก์ชันตรงนี้เลย อ่ะ ถ้าปรับค่าตามผมเลยก็ได้นะฮะ ผมปรับมั่วปรับเต็มหมดเลย <laughs> โอเคนี่ฮะ เลือกคำว่าที่มันต่อท้ายด้วยคำว่า flat นะฮะ อันนี้ middle flat แล้วก็มีไหนอีกนะ มีไอเนี่ย fin flat รู้สึกว่าจะมี มี นี่ round flat โอเคฮะ สามตัวเนี้ย มันจะเป็นสี่เหลี่ยมทุกอันเลย อย่างเงี้ยฮะ เอาไว้สร้างพวกตึกเมือง โอเค มาเริ่มจากต้นไม้เลยดีกว่า เราใช้นี่ฮะ water ตัวนี้ อืม เอาไงดีอะ ผมไม่รู้เรื่องไอ้นี่ด้วยดิ อ่า โอเค ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ข้างล่างเริ่มลงจากสีอ่อนๆก่อนก็ได้นะฮะ โชคดีที่ผมมี พื้นฐานจากสีน้ำมาด้วย <laughs> อ่า โอเค เยี่ยม เราสามารถปรับขนาดนะฮะ เพื่อ อ่า ทำตรงนี้ฮะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คล้ายๆใบไม้ที่มันแยกออกมานะ นิดนึง นิดนึงฮะ นิดหน่อย โอเค เอาเปลี่ยนสีครับ สี โอเค ไล่มา ไล่สีมาเรื่อยๆนะ อ่า นี่ เฮ้ย จริงๆควรจะเริ่มตั้งแต่สีเข้มไม่ใช่หรอวะ โถเอ้ย โอเคฮะ ใกล้ถึงความจริงแล้ว อ่ะ สีเหลืองนี่คือจะใช้แทนแสงอาทิตย์นะฮะ อ่ะ นี่ สีเหลือง โอเค เนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างนี้อ่ะ ปึ๊บ หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง ไล่สีมาเรื่อยๆนะ ตามไอ้นี่เลย สอง ก็ สาม สี่ ห้า หก เนี่ยมันออกมาประมาณนี้เปล่าวะ เออ โอเค ช่างมันเถอะ เออ นี่ฮะ เลือกสีเขียวฮะ เลือกใกล้ๆกับสีเหลืองเนี่ย แถวๆเนี้ย อืม เลือกมาเข้มๆเลย เข้มอีก อ่ะ เข้มประมาณนี้เลย อ่า นี่แหละ มันไม่เหมือนกับสีน้ำเลยเนาะ สีน้ำนี่เราสุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว มันสามารถ อืม ยังไงอะ มันอิสระกว่าไอ้นี่อะ ไอ้นี่มันก็ดีเหมือนกันนะ แต่มัน อืม มันให้ความรู้สึกที่ต่างกันออกไป แล้วสีดำมาไงวะเนี่ย เออโอเค ต่อมาคือ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรวะ ต้นเปล่า ต้นภาพรวมนี่เหรอ เขาเรียกว่าอะไรเพราะว่าอย่างเงี้ย โอ้โหกูพูดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม้ เออไม้อุ้ยชิบหายแล้วครับโชว์โง่ครับ ไอ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า เนี่ยเป็นไง เริ่มดูโอเคขึ้นแล้วไหม อ่ะมีมีตรงนี้สักนิดนึงอะ ให้รู้ว่ามีกิ่งสักหน่อย อ่าเยี่ยม โอเค เนี่ยได้ต้นไม้แล้วเนี่ยแค่เนี้ย อ่ะ เอ่อ สำหรับโคนอ่าเป็นไงโคนต้น ควรจะทำให้มันใหญ่ๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าถ้า โคนไม่ไม่แน่นเนี่ยต้นไม้มันก็จะโค่นแล้วก็ดูไม่สมส่วนด้วย โอเคประมาณนี้ อ่าให้เราเลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะฮะ ทำไอ้นี่ด้วย เขาเรียกว่า อ่าเปลือกไม้ใช่ไหมอ่าอันนี้ วันว่ารอยเปลือกอะ ไล่สีไปเรื่อยๆฮะเข้มเข้มเข้มนะ อืม โอ้ยมันไม่ใช่แล้วนะ โอเคตรงส่วนของ เอ่อเนี่ยเนี่ยใต้ใบเนี่ย ตรงเนี้ย ควรจะทำให้มันเข้มๆด้วย อ๋อโอเคก็ได้ต้นไม้แล้ว แต่มีอยู่วิธีหนึ่งที่เป็นวิธีขี้โกงสำหรับไอ้ตัวนี้มากเลย นะฮะ ใน ในกระดาษนี่ทำไม่ได้เลยก็คืออย่างนี้ฮะ <laughs> โอ้ยโคตรขี้โกงอ่ะ อืม เสร็จแล้วครับต้นไม้ โอเคแล้วนี่มาไงเนี่ย โอ้ โอเคครับ สอง layer นี้เราจะรวมกันเลยก็ได้นะฮะ อืมนี่ครับโดยการกดตรงนี้ครับชื่อว่าอะไรนะ อืมโดยการ drop มันจะเอามารวมกัน นะฮะ โอเคแค่นั้นแหละเข้าใจง่ายๆ ที่จริงผมก็กดมั่วๆแหละ โอเค ต่อมาเราลองเปิดสีฟ้าออกมาดูครับ ก็จะเป็นพื้นหลัง โอเค ใน tutorial นี้เราจะสอนวาดฉากหลังกันใช่ไหม ต้นไม้มีแค่ต้นเดียวแหละขี้เกียจวาดเยอะ <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะนาน โอเค เอ่อ ในส่วนของพื้นดินควรจะเป็นหญ้า อ่ะเราก็จะลงสีเขียว สีเขียวนี้กันนะ ใหญ่ๆเลย เพิ่มอีก layer หนึ่ง layer นี้ละ โอ้ยมันเวอร์เกินไป นะเราตอนแรกเราควรเอาเบาๆก่อน แต่ถ้าไม่ใช้บัตรเนี่ยฮะจะสังเกตเลย ว่าบัตรมันจะไปอย่างนี้เลยอ่ะ มันไม่มีความแผ่วเบาอ่ะ โอ้ยเสียงรถเสียง โอเคนะขอโทษขอไปด้วย นะฮะดูครับมันไม่มีความแผ่วเบาเลยอ่ะ โอเคนะส่วน water นี้จะมีน้ำหนัก นะ โอเค แล้วก็ไล่สีไปเรื่อยๆ สามารถกด Ctrl U นะเพื่อปรับอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ปรับมาแล้วรู้สึกว่ามัน มันมันอย่างเงี้ย อ่าเนี่ยฮะสุดยอดมากความขี้โกงของไอ้ ไอ้โปรแกรมเนี่ย อ่านี่ไง เดี๋ยวเราขอลบไอ้นี่ออกก่อน เอ้ยมัวแล้ว โอเคต้นหญ้านั้น เราก็ใช้ water เหมือนเดิม ใส่ขึ้นมา layer หนึ่ง อันนี้เราจะทำเข้มๆนิดนึงนะ ต้นหญ้านั้นผมวาดไม่เป็นหรอกนี่เป็นครั้งแรกเลยที่วาดหญ้าเนี่ย ผมว่า เอ่อ โอ้ สีนี้ ในชีวิตนี่ก็ไม่เคยวาดหญ้าด้วย นี่ โอ้ย อาจจะ work ก็ได้นะ แต่มันไม่ work แล้วอะ ใช้ยังลบๆเอานะ <laughs> นี่แหละความโง่เง่า โอ้ย อันนี้เอาไงดีเนี่ย เนี่ย เอาเอาเข้าไปเออ เออ อ่ะ โอเค เราได้ย่างแล้ววิธีง่ายๆที่ทำให้มัน อืมทำให้มันเยอะๆขึ้นเลย ก๊อปปี้มาเลยโอ้ย โคตรเร็วเอ้ยมันไม่เร็วหรอกมันโคตรสะดวกเลยอ่ะ เอาง่ายๆว่ามันมันขี้โกงด้วยอ่ะนะ Control C เลยฮะ Ctrl V ลากไปเลยแล้วแถมยังทำอย่างนี้ได้ด้วยกด Ctrl T นะฮะแล้วกดปุ่มนี้ปึ๊บอุ้ยกลับด้านเนี้ย เป็นไปได้เลยเนี่ย อ่ะต่างๆหน่อยโอเคเล่นเนี่ย โอเคเอาสร้างมาอีกเยอะ เอา อืมโอเค ทำไมมันจางๆอย่างนี้เนี่ย โอ้ ยังไงเนี่ย ชิบหายแล้วค่ะ <laughs> นี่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  คนซี เอ้ยอะไรวะ ผมงงละ นี่ เยอะๆเลยไปเยอะๆไหนเนี่ย เออโอ้ยมันเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ยงง มาแล้ว ถึงทางตันแล้ว ไม่ยอมง่ายๆแค่นี้หรอกอ่ะ โอเค ลองมั่วถึงที่สุดแล้วมาขนาดนี้ละ Control C ลาก เอ้ยมันจางขึ้นเออมันก็เท่าเดิมเนี่ยหรอคิดไปเอง ปรับให้มันเล็กๆหน่อย โอเค ก็ ทำอย่างนี้ด้วยนะทำเป็น ใบหญ้านิดนึง อุ้ย จิบผมอ่ะ อ้าว ก็ลืมติ๊กนี่ออกเนี่ย อืมเป็นอย่างนี้แหละ อืม ยังไงดีเนี่ย อย่างนี้ ไปใช้ยางลบฮะ ทำเป็นหญ้า โอเค นี่ใหญ่ๆนิดนึง ทำเป็นหญ้าปิวอะ อารมณ์แบบหญ้าปิวอะ โอ้อืม โอเค โอ้ย มันดูแปลกๆ <laughs> สีมันไม่เหมือนกันเลย ทำไม อ่าโอเค โอเค นี่แหละยากไป โอ้แล้วอย่าลืมทำ หญ้าเล็กๆตรงที่มันขึ้นตามนี้ด้วยนะจะได้แบบเนียนๆ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยบาง โอ้ ขั้นตอนนี้แนะนำว่าจะใช้ เนี่ย โอ้ย มันดูไม่เหมือนหญ้าเลยนะ เนี่ย หญ้านี่ก็ควรจะพัดไปในทางเดียวกัน แค่นี้แหละ โอเค ต่อมาก็คือ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆนั้นง่ายใส่ได้ง่ายอะ ง่ายมากง่ายที่สุดละ เอ่อ เราควรจะทำแสงอาทิตย์นะ ซะก่อน แสงที่คือสีเหลืองแหละ ทำตรงนี้ โอเค สีเหลือง อ่าสีเหลือง เดี๋ยวให้ทำก้อนเมฆก่อนสิ โอ้ยอ้าวชิบหายผิดเลยเยอะ โอเค นี่คือพระอาทิตย์ ของเรา เราควรจะไล่สีด้วยนะฮะ อืม มันจะได้ดูแบบ ยังไงอะ ค่อนข้างที่จะงานออกมาดีสวยงามสักนิดนึงอะมันไม่ดีมากร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกจริงๆนะ แต่ว่าไล่สี อ่า ถ้าเรียนเรื่องแม่สีมา มันก็จะมีตารางไล่สีอยู่ฮะ ให้กลับไปดูไอ้นั้นน่ะ มันมีสอนอยู่ โอเค แค่นี้แหละ เนี่ย แต่แต่ แต่ว่าไอ้ความสนุกมันอยู่ที่ นี่ฮะ ตารางไล่สีมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ผมลืมบอก ไม่ต้องกลับไปดูหนังสือมาดูตรงนี้เลยฮะ โอ้โห แม่เจ้า อะไรมันจะขนาดนั้น โอเค แค่นี้แหละ อืม โอเค มาส่วน ก้อนเมฆ ก้อนเมฆฮะ สีขาวฮะ อืม เอาบนบนบนข้างบนเลย ก้อนเมฆก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ออกประมาณนี้แหละฮะ ถ้า เอ่อ มองไม่ออกเลย โอ้ยชิบหายแล้ว ก็เมฆเรามองไม่ออก เอาไงดี โอ้มีวิธีนึง ลองลองดูมั่วๆไป เอ่อ เอ่อ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย นี่มันเมืองอะไรเนี่ย โอ้แม่เจ้า โอ้ย ช่างแม่งแล้ว ไม่สนใจแล้ว เออ อืม โอเค ไม่เอาดีกว่า เละเละเละไม่เอา เอางี้นะ โอเค เมื่อก้อนเมฆมันสะท้อนแสงแล้วก็ควรจะเติมก้อนเมฆสีเหลืองลงไป แบบเนี้ย อุ้ย ผมเละแล้วนะ ไม่ต้องเยอะดีกว่า มันจะเละ ผมนี่ลองผิดลองถูกไอ้ฉากนี่มาตั้ง อ่า หลายสัปดาห์เหมือนกันนะ เออ พยายามดูจากของจริงดีกว่าฮะ ใน Google ก็ได้ถ้าไม่ถ้าไม่ว่าออกไปอะออกไปข้างนอกออกไปดู ออกไปสูดอากาศอะไรอย่างเงี้ยอืมเนี่ยเอาเงี้ยอ๋อนี่ไม่แล้ว โอ้ย เจริญแล้วครับ โอเคฮะ วันนี้ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฉากเราก็เสร็จแบบเออ โอเคฮะเสร็จแล้วฮะสำหรับฉากหลังครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม อ๋อแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะ กดไลค์ด้วย ไปละไป